สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Somboon D นะคะ วันนี้วันหยุดค่ะ เช้าวันอาทิตย์ เราจะพาเพื่อนๆมาชมมาชมทุ่งข้าวของเรานะคะ อันตอนนี้ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วจะเข้าหน้าหนาวแล้ว หลังจากที่ฝน ตกหนักน้ำท่วมอำเภอที่บ้านเรานะคะ เมื่อ สองอาทิตย์ก่อนเนาะ แต่ตอนนี้น้ำลงหมดแล้ว ไอ้บรรยากาศเข้ามาเหมือนเดิมหมดแล้ว ตอนนี้ข้าวก็ออกรวงแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูโต่งดักปลานะคะ ที่เราดักไว้ มีปลาเข้าเยอะมากเลยค่ะ พาไปดูโต่งกันเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ตอนหกโมงเช้านะคะ ของที่บ้านของเราที่นาของเรานะคะ อันนี้เป็นบ่อ บ่อเล็ก ที่เราไม่ได้เลี้ยงปลา อันนี้เป็นบ่อเล็ก ส่วนบ่อใหญ่ก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ที่เราใส่กระชังเลี้ยงปลาไว้ อันนี้เป็นบรรยากาศทุ่งนาค่ะ แถวบ้านเราเนาะ อากาศก็จะสดชื่น มีอากาศเย็นๆนิดๆ มีน้ำค้าง บรรยากาศดี บรรยากาศดีมากๆเลย ไหนไหนไหนสองตัวสองตัว สองตัวไปไหนวะ อ่าน ลูกสาวลูกชายวิ่งออกหน้า ไข่ต้ม ต้มเอ้ย ไปไหนก็จะไปด้วยตลอด สองหนุ่มสอง สองตัวนี้ สุนัขคู่ใจของเรานั่นเองนะคะ มีเขาก็ไม่เหงา ไหน โอ้ นู่นน่ะ เร็วจริงๆ ไปเราไปดูโต่งกันค่ะ มาถึงโต่งแล้ว ไหนโต่งไหนโต่ง นี่ไงโต่ง อู้ ปลาเข้าเยอะ นี่ค่ะปลา ปลาเข้าโต่งหลายตัวเลย
นู่นนู่นฝั่งนั้นปลาช่อนเหรอ
มีปลาช่อน นู่น
บ่อนั้นนู่น
เนี่ยค่ะปลาดูดิ ปลาเยอะมาก ประมาณปลาช่อนสองสามตัว สี่ตัว แล้วก็ห้าตัวข้างบนด้วยนะคะ เมื่อกี้ที่เราเห็น อันนี้รอบที่สามแล้วนะ ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานตอนเย็นนะคะ อันนี้คือรอบที่สามที่เรามาเก็บปลาไป แต่เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูเนาะ อันนี้เราเห็นมันมันเข้าเยอะ เราก็เลยเออ มาทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ปลาเข้าเยอะอันนี้เป็นโต่งนะคะ
นี่ปลาหมอ
ไม่รู้ว่าที่อื่นเรียกโต่งเหมือนกันไหม แต่ภาษาโคราชเขาเรียกโต่งเนาะ แบบเนี้ย
ปลาหมอ
ค่ะอันนี้เป็นปลา อันนี้ปลาอะไร
ปลาหมอปลาหมอ
ปลาหมอก็เข้าค่ะ ปลาหมอเข้าด้วย นี่ อันนี้ นี่ปลาช่อน ปลาช่อนเข้าสองสามสี่ตัวเยอะมาก ได้ประมาณเกือบยี่สิบตัวแล้วค่ะ ที่เราเก็บมาสามรอบ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูในถังที่เราเก็บปลาไว้ โอ้นี่ไง
นี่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 
นี่ตัวนี้ นี่สองตัว นี่ เอาหยิบมา อ่าโชว์โชว์ นี่
เห็นไหม
ค่ะ เห็นค่ะ นี่ตัวที่สาม ตัวจะไม่ใหญ่นะคะ แต่ก็พอดีอยู่ พอดีกินเนาะ ใช่ นี่ นี่แล้วก็มีปลาตัวเล็กๆ ปลาซิว ปลาสร้อยเต็มเลยค่ะ มีกุ้งด้วย ใช่ เมื่อวานก็ตักกุ้งไปประมาณ ถุงหิ้วหนึ่งอะค่ะ ได้อยู่ ทำกับข้าวได้หนึ่งเวลา ทอดกินชุบแป้ง อร่อย
นี่นี่ตัวนึงแล้ว
ยังไม่หมดนะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งตัวอยู่ข้างบน นี่ ได้อีกหนึ่งตัว
ปลามันเริ่มลง บ่อ บ่อธรรมชาติแล้วไงปลา
ใช่
บ่อที่ยังตั้งแต่ที่น้ำท่วม ช่วงน้ำท่วมมันน้ำท่วมหมดเลยแถวเนี้ย
ตอนที่ช่วงน้ำท่วมนะคะ ตรงนี้ โอ้ เป็นผืนเดียวกันหมดเลยค่ะ ระหว่างห้วยกับกับนา ก็คือแยกไม่ออกว่าอันไหนห้วยอันไหนนา เพราะว่าน้ำมันท่วมหมดเลย ขาวไปหมดเลย อ้าว หนูสงสัยอะไร <laughs> แหม กระโดดข้ามอย่างไวเลยนะ ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไป เห็นอย่าง อันนี้เป็นห้วยนะคะ ห้วยติดกับนาเรา มันจะยาวไปถึงตรงนู้นเลยที่เราไปถ่ายวิดีโอให้ดูน้ำท่วมช่วงนั้นนะคะ มันจะเชื่อมต่อกันนะของหมู่บ้านเนาะ ตอนน้ำท่วม โอ้โห เกิดมายังไม่เคยเห็นเลยแบบขาวไปหมดเลย เป็นผืนเดียวกันหมดเลยทั้งลำห้วย ทั้งนา ทั้งบ่อ โอ้ ตกใจเลยไม่เคยเจอ ป่า อันนี้เป็นบรรยากาศนาของเรา ข้าวกำลังสวยเลย ข้าวงอก ข้าวออกรวง อันนี้เป็นหกโมงเช้านะคะ หกโมงกว่าๆ หกโมงครึ่ง อากาศก็จะเย็นๆ เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว ค่ะ ทุ่งนาของเรา
เต็มเลยเนี่ย
ฝากเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ช่อง Somboon D ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไปของเรา สำหรับวันนี้ช่อง Somboon D ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ